สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมาดูธุรกิจนะครับธุรกิจของน้องลำพูนะครับ
มี
น้องลำพูกับแฟนนะครับเขาทำธุรกิจ กล้วยไส้มะขามนะครับแล้วก็เป็นมีมะขามแช่อิ่มใช่ไหม
ครับผม
มะขามแช่อิ่มกล้วยไส้มะขามมะขามแช่อิ่มแล้วมีอะไรอีกไหม
ก็มี
สองสองอย่าง
มีมะขามอบน้ำผึ้ง
อ๋อมะขามอบน้ำผึ้งด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ มาดูวิธีการทำนะครับตอนนี้เขาก็ทำเสร็จไปบ้างบางส่วนแล้วก็จะมาถ่ายไปถ่ายถ่ายเป็นบางส่วนนะครับถ่ายเป็นบางส่วนนะครับขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่ติดตาม Lifestyle by NONT นะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิธีทำนี่ในกล่องนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วอันนี้จะส่งไปไหนครับเนี่ย
นะครับผม อันนี้ส่งเข้ากรุงเทพครับ
อ๋อนี่นี่ส่งเข้ากรุงเทพนะครับอันนี้เป็นถุงละถุงละ
ถุงละครึ่งโล
ถุงละครึ่งโลนะครับอ่าแล้วไหนที่ที่ของผมสั่งไว้
นี้กำลังจะแพ็คครับ
โอเคโอเค อ่านะครับนะครับอันนี้อันนี้ อันนู้นก็เป็นเขาเรียกมะขามแช่อิ่มใช่ไหมที่เป็นถุง
ใช่ครับใช่ครับ
นู้นนู้นเป็นมะขามแช่อิ่มนะครับ
มีมีในถัง
อันนี้ อ่าลองเราเปิดเปิดดูเปิดดูดินี่นี่ครับนี่ครับว้าวว้าวเป็นกระมังเลยนะครับนี่เป็นเคยมะขามเขาเรียกมะขามอะไรนะมะขาม
ขามแช่อิ่ม
ไม่ที่มะขามที่เป็นมะขามดิบจริงๆเขาเรียกมะขามเปรี้ยวยักษ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับนี่นี่ของจริงนะครับนู้ในถังนี่ครับนี่ครับ ในถังเขียวในโอ่งนะครับนะครับทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือมะขามแช่อิ่มนะครับแค่แช่ก็อิ่มแล้วเหรอเดี๋ยวแหมแต่เดี๋ยวมีคนแกล้งแซวมีคนมีคนแกล้งแซวพี่นุ่นแล้วแค่แค่แช่ก็อิ่มแล้วเหรอนะมีรู้เลยรู้แล้วว่าใคร <laughs> นะครับนะครับ นะครับนี่นี่ นี่นี่เป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้นี่ก็เป็นพนักงานนะครับพนักงาน พนักงานแพ็คนะครับ นะครับนะครับธุรกิจครอบครัวนะครับนี่เป็นธุรกิจครอบครัว คือทำทำนะครับทำมีครอบครัว มี มีลูกๆนะครับลูกชายลูกสาวช่วยนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวนี้ผมสั่งไว้ โอ้โห ลำพู พี่นนท์จะเอาไป เอาเท่าไหร่นะ สามโลอุ้ยเอาไปหมดไหมเนี่ย เอาครึ่งหนึ่งได้ก่อนได้ไหม สั่งสั่งไว้สามโลไง
ครับ สามโลหกถุงครับ
สามโลหก หกถุง
หกถุงครับ
สามโลหกถุง เดี๋ยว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 
อันนี้อันนี้หนึ่งโลครับหนึ่งโล อันนี้หนึ่งโล
หกถุง โอเคโอเค เอาเอาไปเอาไปแล้วเอาหมดแหละงั้นนะโอเค จัดจัดไปเลยนะครับอันนี้นี้ผมสั่งไว้นะครับว่าจะเอา ไปฝากเพื่อนๆนะครับเป็นของฝากจากเพชรบูรณ์นะครับ นี่นี่ นี่กำลังกำลังแพ็คกำลังแพ็คนะครับกำลังแพ็คเพราะว่าสั่งไว้แล้ว นะครับ พอดีอันนี้ก็มามาเอาไว้ก่อนนะครับจริงๆเขาก็ลังเนี่ยเขาจะส่งเขาไปกรุงเทพแต่จริงๆว่า แบบสั่งกระทันหันครับมาถึงก็นะเอาเลย
รัดรัดคิวครับรัดคิว
<laughs> เอาเลยเอาเลยบอกบอกนะ บอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีเยอะมีเยอะผมเอาให้ก่อนได้นะครับอะไรมานะครับ จัดการจัดกันนะครับข้างในที่ก็เป็นน้ำตกนะครับน้ำตกที่ผมเคยมาถ่ายทำนะครับเป็นน้ำตกทาราเอราวัณนะครับด้านในแล้วก็น้องเขาก็จะมีธุรกิจคือว่าทำส้มตำเปิดร้านอาหารอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ยธุรกิจ
นี่เป็นอาชีพเสริมครับอันนี้
อาชีพเสริมนะครับ
อาชีพเสริม
ตรงนี้เราคลิปนี้เรามาดูนะครับเป็นกล้วยไส้มะขามเป็นกล้วยอะไรเขาเรียกกล้วยหินใช่ไหม
กล้วยกล้วยมุกครับอันนี้กล้วยมุก
กล้วยกล้วยหักมุก
ครับ
ไอ้ไอ้ที่มันอันที่เคยทอดแล้วมันซี่มันออกสีเหลืองๆน่ะ
กล้วยอันนั้นกล้วยหินครับ
กล้วยหินอ๋อ นะครับจะมี
ทำทำได้หลายกล้วยครับ
มี อืม นี่ถุงถุงละครึ่งโลของฝากนะครับดูแพ็คแพ็คสวยนะครับสวยสวยมากเลยนะครับ
ติดแบรนด์ไหมครับ ติดแบรนด์ไหม
ติดไปเลยติดไปเลยไม่เป็นไรติดไปเลยติดเลยติดได้ติดได้หมดครับ ติดได้หมดครับ อืมหกถุงหกถุง
เดี๋ยวต้องดูตอนเสร็จเนาะครับ
อ่าได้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 โอเคโอเค อ่านี่ก็ติดนะครับเป็นนี่เป็น
แบรนด์
โลโก้เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์นะครับนี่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  พอใจกล้วยไส้มะขามนะครับ กรอบหวานมันอร่อยของฝากจากเพชรบูรณ์นะครับ นี่นี่นี่เลยนะครับนี่เลย
นี้มาถ่ายทำถึงบ้านเลยครับ
<laughs> จัดจัดจัด จัดจัดถึงบ้านเลย จัดถึงบ้านเลย อืม ว้าวว้าว น้องพอใจ เป็นเป็นชื่อของลูกสาวใช่ไหมเป็นชื่อของลูกสาวอ๋อเป็นเป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กมาตั้งเป็นชื่อแบรนด์นะครับกล้วยมะขาม
สาวคนเล็กครับ
พอพอใจกล้วยไส้มะขามนะครับ สวยสวยสวย พอใจกล้วยไส้มะขาม อันนี้ก็จะนะจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่นนทบุรีนะครับที่กรุงเทพนะครับนี่ ก็เลยสั่ง นะครับนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบวันนี้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็จะเอา จะรีบเอากล้วยเนี่ยแหละครับไปฝากเพื่อนๆที่กรุงเทพนะครับแหมไม่ไม่ได้ว่าจะรีบไปไหนนะครับ <laughs> โอเคโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม Lifestyle by NONT นะครับ
นี่ก็แพ็ค แพ็คเสร็จเรียบร้อย
อืมอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องกล่องละเท่าไหร่
นี่กล่องละครึ่งโลโลหนึ่งจะร้อยสาม